โอ้ย สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับยายรัตน์มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะยายรัตน์ก็จะมา ให้เบิ่งที่ยายรัตน์พับเนาะจ้ะเนาะ เหรียญโปรยทานยายรัตน์ กระตาน้อยนี่ เงินเหรียญบาทเด้อจ้ะเด้อยายรัตน์เตรียมมาไว้จะใส่ นี่ยายรัตน์แพ็คเรียบร้อย ยายรัตน์ก็จะแพ็ค นี่ประมาณสี่สิบดอก นี่นะครับ แพ็คไว้แพ็คไว้ในถุง ตอนแรกยายรัตน์ก็เฮ็ดสเปะสปะเนาะ สีนั่นสีนี่สีสันใด สีใดยายรัตน์จะเฮ็ดยายเฮ็ดยายรัตน์ก็เฮ็ดไปเบิดมั่วไปเบิด พอถึงเวลามาพับมามาพอพอถึงเวลามาแพ็คใส่ถุงแนวนี้เนาะจ้ะเนาะ อยากจะให้มันเป็นสีเดียวกันในถุงบ่มีได้บัดนี้ยายรัตน์ก็หาเลยบัดนี้ บัดนี้ยายรัตน์คิดได้ละ ยายรัตน์ก็เลยเปลี่ยนแผน พับสีเดียวให้ครบให้ครบแพ็ค ให้ครบในถุงนั่นมันจังค่อยสิบ่หายาก เฮ็ดสีใดก็เฮ็ดสีนั่นลายใดก็ลายนั่นเวลาแพ็คใส่ถุงมันจะง่ายเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ตอนนี้ยายรัตน์เฮ็ดสีชมพู ตอนนี้เฮ็ดสีชมพูครบห้าสิบดอกยายรัตน์เฮ็ดไว้ จะครบห้าสิบดอก จักว่าอีหยังเนาะจ้ะเนาะโต๊ะนี่ก็ทั้งขวดทั้งน้ำเอ้า มันก็ไปตามความจริงเนาะชีวิตจริง <laughs> บัดนี้ ยายรัตน์ก็เลยสิเฮ็ดให้ครบถุงครบแพ็คซะก่อน เฮ็ดเทื่อเดียวให้ครบให้ครบว่าเจ้าของสิแพ็คในถุงนั่นจักดอกจักดอกมันจังสิง่ายในการแพ็คเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์เฮ็ดมั่วเบิดจักสีใดสันใดพอสิใส่ถุงบ่มีได้บัดนี้ ยากยายรัตน์ เฮ็ดเมื่อวานนี่เนาะจ้ะเนาะนี่สีชมพู อันนี้เขาเขาเอิ้นดอกกุหลาบอีหยังนะ บ่แม่นดอกกุหลาบ จักดอกอีหยังลืมชื่อ ยายรัตน์ก็มาพับ อาจสิอาจสิเก่าสำหรับคนอื่นแต่ว่ายายรัตน์ว่า มันใหม่สำหรับยายรัตน์ ลายนี้งาม ยายรัตน์สิพับจักห้าสิบดอกครบแล้วห้าสิบดอกยายรัตน์สิมาตัดกรรไกรซิกแซกยายรัตน์ ยายรัตน์สิตัด อันดับแรกยายรัตน์ก็สิตัดอันสีชมพูนี่ออกก่อน เงินเหรียญนี่นี่ สี่ร้อยบาทกระตาเงินเหรียญเด้อจ้ะ ใส่กระตาสิว่าหิ้วไปง่าย คันใส่แก้วใส่หยังซะก็สิ สิบ่สะดวกเนาะจ้ะ มันสิบ่สะดวกในการ หิ้วเพราะว่าเงินเหรียญเราหนักเด้ นี่ยายรัตน์ก็สิมาตัดอันตรงนี้ออกก่อน เส้นสีชมพูนี่เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามา มา มาชมคลิปยายรัตน์เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ยายรัตน์เด้อจ้า ยายรัตน์ก็นั่ง บ่ได้ไปไสยายรัตน์ก็ไปเฮ็ดเหรียญโปรยทาน เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมักนี่แหละจ้ะ มักอันใดก็เฮ็ดอันนั้น อัน อันที่ว่ายายรัตน์บอกว่ากดติดตามยายรัตน์ไปเด้อยายรัตน์สิเฮ็ดอัน บอนไซอัน มะพร้าวเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ยาวยายรัตน์กัน ใส่กระถางไว้บ่ทันได้ยาวพอสิเฮ็ด คันสิเฮ็ดมันสั้นมันน้อยเกินไปเจ้าของบ่ได้เป็นคนชำนิชำนาญในการเฮ็ด ก็รอให้ยาวจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมักนี่แหละ ยายรัตน์มักสิ่งนี้เฮ็ดสิ่งนี้ เอาตายลูกชายมาแล้วเอามาวุ่นวายข่อยละ พูดถึงเนาะเฮ็ดแต่สีเก่าสีเดิม เฮ็ดแต่สีเก่าสีเดิมก็มันก็ อยากเปลี่ยนแปลงหั่นแหละยายรัตน์ก็เลยเฮ็ดมั่วซั่วพอมาถึงเวลาแพ็คนี่ติมันแพ็คบ่ได้มันบ่ครบมันบ่ครบในถุงเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ยายรัตน์ก็สิเริ่มเฮ็ด สีละห้าสิบดอกห้าสิบดอกไว้ก่อนจังมันจังสิตอนแพ็คมันจังสิง่าย เดี๋ยวก็ต้องเลือก จับแพ็คจับแพ็คได้เด้อ ก็บัดนี้ต่อไปยายรัตน์ว่าสิเฮ็ดสีฟ้าเด้อจ้ะ ฟ้ากับขาว อันนี้ขาวนมเด้อจ้ะคุณเอิ้น อันนี้ขาวนมจ้ะ อันนี้ขาวขาวธรรมดาบ่แม่นขาวใสแต่ขาวธรรมดายายรัตน์สิเอาสีเนี่ยผสมกับสีฟ้าบัดนี้ ยายรัตน์เอามาแล้ว สีชมพูผ่านไปห้าสิบดอกยายรัตน์ก็สิเฮ็ดสีฟ้าสีฟ้ากับสีขาวได้บัดนี้ เฮ็ดดอกกุหลาบ ลายละห้าสิบห้าสิบยายรัตน์สิเฮ็ดไป ขอบคุณขอบคุณเด้อจ้า เอฟ ซี ที่เขามาชมคลิปยายรัตน์ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งคลิปยายรัตน์ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เฮ็ดอิหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง ซื้อหวยก็ให้ถูกเด้อจ้ะ พับไปพับไปเมื่อยยายรัตน์ก็นอนลงเลย นอนตึงลงเลยแหละเมื่อย ว่านี่ ว่านี่ยายรัตน์พับไปพับมายายรัตน์ก็นอน นี่เด้อจ้ะยายรัตน์สิตัดออกจากนี้ อุปกรณ์เยอะมาก เบิ่งเข้าไปใน Lazada อยากได้ก็สั่งมา อุปกรณ์เยอะมากแล้วยายรัตน์ ในสิ่งที่มักที่ชอบ อย่าเพิ่งรำคาญยายรัตน์เด้อจ้ะยายรัตน์ก็วนเวียนอยู่ในสิ่งที่ยายรัตน์มักนี่แหละจ้ะ พูดถึงบ่เอาสีชมพูออกก็งามไปจังหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ดากเพิ่นนี่ก็ได้ ยายรัตน์ก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์ก็สิ สิใส่ถุงเด้อบัดนี้สิแพ็คใส่ถุงค่ะ อันนี้ที่ยายรัตน์เฮ็ดไว้เรียบร้อยได้ซ้ำนี่แหละจ้ะ สีสันสวยงาม จากคลิปนี้ ยายรัตน์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับ ชมคลิปยายรัตน์เด้อจ้า ไปแล้วเจอกันคลิปคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย